ตั้งใจมากๆกับคลิปนี้นะ ตั้งใจอีกแล้ว เพราะว่า Samach Puang เขาจะธรรมดาไม่ได้เขา comeback แล้วไง fitting ก่อนต้องดูความเรียบร้อย วันนี้ก็เห็นมาใน look แหละ โป่งหินเหล็กไฟจ้า
นางสงกรานต์
อ๋อนางสงกรานต์ค่ะ แต่ว่าไม่ได้แต่งหน้าก็จะเป็นโป่งหินเหล็กไฟก่อนหนึ่งกลุ่ม Hello hi hi สวัสดีจ้า กลับมาแล้วกับช่องที่บอกว่าเป็นช่อง YouTube นะ เปลี่ยนชื่อแล้วนะจ๊ะจากสีมอยเป็น Samach Puang เว้ย วันนี้เราจะมาทำเป็นเป็นเป็นแบบเป็น vlog แต่งหน้าสั้นๆ อะไรอย่างเงี้ย feel feel joy ๆเนาะเราจะแต่งตัวแต่งหน้าเลยแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปถ่ายรูปด้วยนะฮะให้มันดูแบบ เก๋ๆนิดนึงเราจะแต่งกันเนี่ยมันเป็นช่วงคลิปที่เราจะร้อนมาช่วงสงกรานต์พอดีก็เลยจะแต่งเป็นอ่านางสงกรานต์เนอะแต่งทุกปีจริงๆก็แต่งทุกปีแหละเออแต่ว่าก็อยากแต่งไงอยากพูดให้มันดู special นิดนึง แต่ก็แต่ก็ตามนั้นนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มแต่งกันเลยนางสงกรานต์ปีที่จะแต่งคือนางกิริณีเทวีนะจ๊ะเรื่องความรู้เรื่องรายละเอียดเนี่ยไป search เอาใน Google เพราะไม่มีความรู้นะเห็นเขาแต่งแต่งกันใน IG อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะขึ้นภาพตัวอย่างให้ แล้วก็จะแต่งตามเขาเอาเท่าที่ได้มั้งเริ่มเอาเท่าที่ได้อันดับแรกนะนี่ว่าจะต้องลงตัวบำรุงก่อนเพราะว่าหลังจากที่แบบ เราอยู่ห้องแอร์อะไรเงี้ยแล้วแบบไปทำนู่นทำนี่มาเวลาแต่งหน้าตรงจมูกจะเป็นคราบแบบง่ายมากแบบเป็นคราบง่ายมากจริงๆอ่ะ เราบำรุงไปแล้วแหละเพราะเมื่อกี้ล้างหน้าไปแต่ว่าจะบำรุงเพิ่มอีกนิดเพื่อเติมความชุ่มชื้นนะจ๊ะเราใช้ตัวนี้ นะเพราะว่า มันชุ่มมากมันประกอบไปด้วยหลายสิ่งอันนะ ก็จะต้องเติมนิดนึงให้ผิวมันมีความอิ่มฟูให้มากที่สุดโดยเฉพาะบริเวณ จมูกนะสันจมูกแล้วก็ปลายจมูกตรงนี้สำคัญมาก มันแห้งมากเลยอ่ะเพราะไม่รู้ว่าหนังพอหนังมันตึงปุ๊บแล้วมันทำให้แบบทุกอย่างเป็นคราบไปหมดไม่ไหว รองพื้นที่เราจะใช้วันนี้นะจะเป็นรองพื้นของอ่า Fit Me ตัวนี้นะจ๊ะเห็นไหมเอ่ยโฟกัสไหมอ่ะ อุ๊ปส์ นี่เป็น Fit Me ตัวนี้นะจ๊ะเบอร์หนึ่งศูนย์สองเพราะว่ามันมันมันให้พนักงานเลือกให้พนักงานบอกว่ามันมันเข้ากับหน้าเราดีโฟกัสคุณหน่อย มันเข้ากับหน้าเราดีเออแต่มันก็ค่อนข้างจะ matte นิดนึงอะนะเวลาใช้เราก็เลยต้องเน้นแบบบำรุงหน้าให้มันฉ่ำแบบฉ่ำกีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะลองอ่าเป็น เป็น doctor something like that เพื่อในการผสมตัวอ่า moist เข้าไปในรองพื้นนิดนึงให้รองพื้นมันชุ่มเพราะว่าไม่งั้นน่ะมันน่าจะ matte แบบ matte มากวันนี้เราไม่ต้องการผิวที่มัน matte ขนาดนั้นเราต้องการให้มันมีความฉ่ำอยู่ ก็ลงไปเลยหนึ่งปั๊มจ้า อ่ะสองปั๊มสามปั๊มก็ได้อ่ะเยอะๆหน่อยปั๊ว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 นี่ วันนี้จะใช้ปริมาณรองพื้นที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงเพราะว่า เราต้องการให้ผิวมันตึบแต่จะใช้ฟองน้ำชุบน้ำนะเกี่ย พอใช้ sponge ปุ๊บมันทำให้ทุกอย่างดูเห็นไหม ไม่ได้ต่างกันมากมาย มันบาง Fit Me เป็นรองพื้นที่ค่อนข้างจะบางเบาแล้วก็ เหมาะกับผิวแบบผิวหน้ามันหรือผิวผสมอะไรอย่างเงี้ย feel feel เห็นไหมผิวมัน มันเนียนขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ตึบมากมาย มันผิวหายใจได้อะไรอย่างเงี้ย เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการความหนามากมาย ซึ่งตอนนี้ปัญหาผิวหน้าเราก็มีปัญหารอยสิวใดๆที่เกิดขึ้นนะ เป็นเศษซากอารยธรรมที่ผ่านมา แต่ตัวนี้มันก็ช่วยเห็นไหมช่วยพรางได้ในระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวที่เหลือค่อยลงคอนซีลเลอร์เก็บเอาจ้ะ <laughs> ลงผิวเสร็จแล้วนะจ๊ะ แล้วก็นี่มีการ bake แป้งเต็มหน้ามาเลย ไม่ต้องใส่นะแบบ อุ๊ย ลงแป้งไม่เนียนหรือเปล่าไม่อันนี้เราแบบเรากองกองไว้ก่อนเพื่อไม่ให้หน้ามันหยานะ เพราะว่าวันนี้ดูจากแดดข้างนอกแล้ว หน้าน่าจะไปเร็วที่สุดกว่าสิ่งอื่นสิ่งใดนะ ผิวก็คือต้องแบบโบกแป้งไว้ก่อน เหมือนเป็นการอบเขาเรียกว่าอะไร bake ไว้อบหน้าไว้ให้มันแบบ เก๋ๆให้หน้ามัน ไม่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 มันอ่ะเออนะ สิ่งที่จะทำกับคิ้วง่ายๆเลยก็คือการเอา ตัวแปรงนะที่ค่อนข้างมีลักษณะเป็น เป็นแปรงแบบนี้ ลักษณะเป็น spoolie brush แบบนี้นะจ๊ะโฟกัสไหมเอ่ย นี่เป็นแปรงแบบนี้นะ มาปัดคิ้ว ปัดให้ฝุ่นหรือแป้งหรือคราบต่างๆเนี่ยให้มันหลุดออกจากคิ้วก่อนให้หมดเพื่อจะไม่ให้มีอะไรมาเกาะบริเวณผิวคิ้ว เวลาเขียนลงไปมันจะได้ติดง่ายถูกปะ บอกต่อนะจ๊ะแปรงนี้สีฟ้านี้แปรงนุ่มใช้ดีมากใช้ดีแบบมากๆเลย เดี๋ยวเราเติมสีเป็นสีแบบเข้มๆน้ำตาลเข้มดำๆนะบริเวณหางนิดเดียว เราจะไม่ใช้ดินสอเลย วันนี้เราจะใช้เป็นฝุ่นในการเขียน เพราะว่า เราจะเน้นเอ่องานตางานขนตาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สีปากซะ เราก็เลยจะไม่เน้นคิ้วมากมาย เพราะว่าคิ้วเราก็มีอยู่แล้ว ถ้าเขียนเข้มไปกว่านี้มันก็จะแบบ อู้ตกใจเงี้ยปะ เป็นคนเขียนคิ้วไม่ค่อยสวยนะ ก็เลยจะไม่เน้นอะไรคิ้วมาก็จะได้ ประมาณนี้ คิ้วชายแท้มาก งงมาก แต่เอาเถอะ เอาเถอะคุณบุ๋มนะให้มันได้สักที ต่อไปนะจ๊ะ เราจะมาแต่งตากันแล้ว เริ่มเลย พาเลตตาที่จะใช้มันก็จะเป็นสีประมาณประมาณนี้เลย ออกแบบส้มๆน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบมีความ summer นิดๆนะ มันจะได้ดูแบบไม่จืดชืดมาก ไม่ใช่น้ำตาลทองปกตินะ ก็จะติดอมส้มเล็กๆอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ เออจิ้มตา เออเออเออ เออเออ ฮึ เหมือนคนโง่อะเหมือนคนโง่มานั่งอัดคลิปดอก ตามันจะได้ประมาณนี้บึบบึบหวานหวาน เดี๋ยวเจาะสีเข้มๆตรงเนี้ยเข้าไป สีที่มันแบบดำๆน้ำตาลน้ำตาลน่ะตรงเนี้ย เพิ่มเข้าไป ก็คงจะได้แล้วแหละอย่าไปทำอะไรมากเลยนะไม่ต้องพยายามเดี๋ยวสวยเอง ถ้าไม่สวยก็ ตูเดี๋ยวเจอ ไปแต่งตาก่อนพูดเยอะแล้วมีสมาธิ นี่ตอนนี้ถึงขั้นตอนการ contour แล้วเว้ยเอาจริงคือที่แบบต้อง contour สีจัดแล้วก็หนักนิดนึงเพราะอะไรอ้วนกินแล้วอ้วนขึ้นไงหน้าก็บานไงบานแล้วบานอีกมันเลยแบบต้องตบ contour เพิ่มแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยบางที่เขาจะแบบให้แบบเริ่มเป็นอะไรนะเป็นเส้นตรงนี้ใช่ไหมแล้วมาใช่ไหมไม่จ้ะเริ่มเส้นตรงกลางแก้มเลยยั่วๆแบบปั๊วนี่ปั๊วเลยปั๊วอย่างนี้ แล้วมันจะขึ้นมันจะขึ้นเงาถ้าไม่ทำมันจะไม่ขึ้นเงา มันจะเป็นแค่สีแบบ bronzer ซึ่งมันไม่ได้ หน้าอ้วนเอาดีๆหน้าหรือกระด้งงงไปหมด ก็เลยต้องแบบเออนิดนึงใครที่เทคนิคแบบหน้าอ้วนอะไรเงี้ยใช้เทคนิคนี้ได้นะ แบบ baby fat เล็กๆประมาณสิบห้าสิบหก feel feel <laughs> แล้ววันนี้ที่แต่งหน้าเข้มได้ลงสีจัดได้เพราะว่าชุดมันใหญ่เหมือนกันมันจะมีแบบเครื่องประดงเครื่องประดับอะไรไม่รู้นะเยอะแยะนะมันก็เลยสามารถที่จะแบบ เข้มได้เติมได้แม่บุญล้น แม่บุญล้างแม่กิมเฮงได้ <laughs> จะเลี้ยงดอนเมืองก็ได้ ได้หมดเลยมันเติมได้ตรงนี้ ได้ไหม ได้เลย เป็นการเขาเรียกว่าทำไฮไลท์ ดูปากแม่ชาญนะคะไฮไลท์ อ่าแน่ มีให้ดูตาก่อนว่าไปปัดติดขนตามาแบบเบอร์ใหญ่แบบเบอร์แม่มึงตายแล้วก็ปัดขนตาล่างแบบเอ่อ แมงอีนูนมานะคะ <laughs> ก็จะ <laughs> ขนตาล่างก็จะมานี้เลยนี่แล้วก็แบบปัดให้มันเลอะๆก่อนแล้วก็เอาแหนบอย่างเงี้ยแหนบติดขนตาแบบเนี้ยหนีบทีละช่อแบบนี้หนีบปั้วหนีบปั้วให้มันแบบ feel เอ่ยว่าให้มันเป็นแบบ feel ช่อช่อหมูบะช่อแบบแบบ แบบเก๋แบบสับแบบใหม่ แบบใหม่เจริญปุระแบบนี้เลยนะจ๊ะ เนี่ยเอาแหนบดันๆนิดนึงแต่ระวังทิ่มตานะมึงตาบอดกูไม่ได้ช่วยนะนี่แบบนี้ เห็นปะเห็นปะปิ๊บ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 เออหวานมาก เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทาปากนะจ๊ะ วันนี้จะทาออกแบบให้มันแบบมีความแดงๆนิดนึงให้มันแบบมีความมันลักมันเลือกกุ๊บกุ๊บนะ อืม ได้แบบนี้เธอได้ปะ แล้วก็เอาสีส้มมาแต้มเพิ่ม นั่นเลยแดงแล้ว ตอนนี้ finish look ก็จะได้วันนี้เดี๋ยวเราไป แต่งตัวแล้วก็ทำผมเดี๋ยวมาให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะไปละเสียเวลาบ๊ายบาย โอเคทุกคน ถึงขั้นตอนการทำผมแล้วค่ะนั่งก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ถนัด
ไม่คุยกับกล้องหน่อยเหรอ
<laughs> ทำผมอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็นผมง่ายๆก็คือเป็นทรงแบบแสกแล้วก็รวบไปเนาะจะได้ติดเครื่องประดับแบบไทยๆแบบปฏิทินรีเจนซี่อะไรอย่างเงี้ย feel มันจะค่อยๆรวบผมไปนะจ๊ะ มันกลางไหมวะกลางเนาะ นี่เราจะค่อยๆปัดผมไปนะคะ ช่วงนี้ผมกับขนตาก็จะตีกันนิดนึง อุ้ยในกระจกมันสวยเนาะ ในกล้องไม่ค่อยสวยเลย
ไม่สวยอยู่แล้ว
วะแรงนะ อวยหน่อยได้ไหมล่ะ แต่ปังมากพี่มาร์กอะไรอย่างเงี้ย นี่ทุกคนเรียบร้อยแล้วเราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ เดินไปขึ้นแท็กซี่นะเพื่อนั่งวัดอรุณจริงๆอ่ะอีห้องพักกับตัววัดอรุณอ่ะอยู่ไม่ไกลกันเลยวัดอรุณอยู่ในซอยนี่อยู่ปากซอยแต่ว่า ไม่รู้ทางเข้าแล้วก็ถ้าเดินไปตอนนี้คงเอือดเพราะแดดข้างนอกค่อนข้างจะแบบ แรงมากก็เลยว่าเดี๋ยวว่าจะเดินไปนะคะเอ้ย นั่งรถไปเออนะ แล้วก็ต้องออกไปสภาพนี้ก็จะแบบ มั่นๆหน่อยไม่ได้ว่าอายนะมั่น เป็นคนมั่นไง ก็จะโดนด่าว่ามั่นแต่แต่ช่างแม่ง ได้รถแล้วค่ะ เออ มึง ลงจากแท็กซี่เมื่อกี้เขาถามว่ามาแก้บนหรอ เปล่ามาถ่ายรูปเหมือนมาลำแก้บนเวอร์ มาถ่ายรูปเฉยๆจ้า สงกรานต์เนาะ นิดหนึ่ง อุ้ยวัดสวยมากเยี่ยมมากเดี๋ยวแปลนให้ดูทุกคน อู้ สวยมาก เลิศ เยี่ยมมากนะคะเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปถ่ายรูปเราต้องมาเล่าก่อนว่านางสงกรานต์มีที่มาที่ไปยังไงนะ นางสงกรานต์ปีนี้นะคะเขามีชื่อว่านางกิรินีเทวีนะปีนี้เนี่ยเขามาพร้อมเป็นพาหนะเป็นช้างนะคะนอนบนหลังช้างเลยจริงๆนะคะนางกิรินีเทวีเนี่ยเป็นพระธิดานะคะของท้าวกบิลพรหมนั่นเองท้าวกบิลพรหมเนี่ยนะ เขามีตำนานเล่าว่าจริงๆแล้วนะคะกบิลพรหมเนี่ยเขาเป็น
เขาเหมือนเป็นเทพหรืออะไร something นะ แต่ว่าเขาไปพนันกับขันธกุมารไว้ เพราะขันธกุมารเนี่ยเขาเป็นเด็กที่รู้สึกว่าจะมีความฉลาดมาก เขาก็เลยไปถามคำถามเพื่อวัดปัญญา แล้วพนันว่าถ้าตอบได้เนี่ยจะยอมตัดหัวตัวเองเลย แต่ถ้าขันธกุมารตอบไม่ได้ขันธกุมารต้องยอมโดนตัดหัว
ทำไม
ขันธกุมาร
พนันเหรอ
ใช่พนันเพราะว่าฉลาดมากไง ก็เลยแบบมีความแบบฉลาดนักใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย feel feel นั้นนางเลยตั้งคำถามท้าวกบิลพรหมตั้งคำถามกับขันธกุมาร แต่เผอิญเนี่ยขันธกุมารเขาตอบได้ท้าวกบิลพรหมก็เลยต้องจำเป็นจะต้องตัดหัวตัวเอง แต่หัวของท้าวกบิลพรหมเนี่ยมีฟังก์ชันพิเศษทุกคนก็คือ ถ้าหัวตกลงพื้นไฟจะลุกปัตภีเลย แต่ถ้าตกลงน้ำน้ำจะแห้งเหือดโยนไปบนอากาศฝนก็จะแล้งหมดไปหมดเลย ฉะนั้นสิ่งเดียวที่ทำได้คือต้องเอาหัวตัวเองเนี่ยวางไว้บนพานทองเหลืองแล้วบอกให้พระธิดาทั้งเจ็ดพระองค์เนี่ยเอาหัวของตัวเองมาวนรอบหอพระสุเมรุทุกๆปี นั่นคือวันมหาสงกรานต์นั่นเอง ซึ่งแต่ละปีก็จะวนๆกันไปไม่ใช่แค่นางกิริณีเทวีคนเดียว จะมีเจ็ดพระองค์ก็วนๆๆตามตามวันมหาสงกรานต์ตามฤกษ์ที่แต่ละปีเขาตรงนั่นเองนะคะ
อ่า
ซึ่งปีนี้ก็จะเป็นนางกิริณีเทวีแบบนี้
ก็คือปีนี้ลูกคนนี้มา
ใช่ ทรงพาหุรัดทัดดอกมณฑาอาภรณ์แก้วมรกตนะ แต่ที่ใส่สีส้ม
อันนี้ลูกคนที่เท่าไหร่
จำไม่ได้ ไม่ได้ขนาดนั้น
แต่ว่าถึงตาลูกคนนี้มาวน
ใช่ถึงตาแล้วก็ต้องมาวนนี่
สมมติว่าปีไหนตรงวันจันทร์อ้าวคนวันจันทร์มาวน
ถ้าวนคนวันจันทร์ก็ต้องมาวน แต่ละคนก็จะมีพาหนะ มีอาวุธ มีการแต่งกาย เสื้อผ้าอาภรณ์
อ่ะปีนี้มีอะไร
แตกต่างกันไป ปีนี้ทรงพาหุรัดทัดดอกมณฑานะจ๊ะ
แต่หาดอกมณฑาไม่ได
อาภร้ณ์ <laughs> ก็เลยเป็นดอกคล้ายๆ เอาเท่าที่ไล่ อาภรณ์แก้วมรกต แต่ที่ห่มสีแสดเพราะว่ามันตรงกับวันพฤหัสบดีวันมหาสงกรานต์เขาก็เลยนิยมนุ่งสีแสดกัน แต่จริงๆเนี่ยห่มหรือนุ่งสีไหนก็ได้นะ
อ่าอะดูวัดหน่อยสวยเนาะ
สวยมาก น่าถ่ายรูปมากๆเลย
อ่ะเราจะพาไปตรงไหนกันต่อ
เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปไหนด้านบนไหม ไปดูวัดข้างบนดีกว่าไหม
เราพาไปริมน้ำก่อนไหมอันนี้ไคลแม็กซ์เลย
เออจริงด้วย ไปริมน้ำดีกว่า ดูตรงนี้นะ
ไปเลยร้อนมากคือวันที่อากาศประเทศไทยหนาวเดือนเมษาสองวันติดเราไม่มาถ่ายเรามาถ่ายวันที่แดดแรง
ใช่ วันที่แดดแรงมากก็มาเลยเขาบอกวัดอรุณนะคะสำหรับคนที่ไม่คนที่ยังไม่เคยมาเนี่ย มาได้สองทางคือมาได้ทางรถลงตรงนู้นกับมาทางเรือได้เพราะติดริมน้ำเลย
อ่า
สองทางแบบนี้ แต่ร้อนนิดนึงนะช่วงนี้คือคงเขาหาร่มหากันแดดอะไรกันดีนะ
โอ้ยตรงนั้นมีของขายด้วยไปดูไหม
ไหนไหนไหน
นู่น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 ไปไหมไปไหม
ต้องอาศัยความมั่นหน้ามั่นใจประมาณหนึ่งกันนะ
ไปไปไป โอ้ยถ้าถ่ายมุมนี้สวยมากดูสิ
เนาะ แล้วแสงแสงตอนนี้มันกดหน้าอยู่ปะ
ใช่ใช่มันโกรธหน้าเวอร์
กด แสงมันกดตรง เวอร์
ไปไปไป ไป เออฉีดยากันไม่ไหว
เออเห็นไหมล่ะ
เอออาแต่ได้ข่าวว่า เหมือนนางสงกรานต์ปีนี้เขาไม่ได้ใส่
อ่าจริงๆเราไปสอบถามผู้รู้มาเขาบอกว่า
อะไรแบบนี้ไหม
ตอนแรกเรางงว่าเราต้องใส่ชุดสีอะไรดีคะห่มสบายสีอะไรดีแต่เขาว่าไม่ต้องห่มแล้วค่ะเอ้ยจริงๆอ่ะไม่ต้องห่มเพราะว่านางฟ้าเขาไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ต้องห่มแล้วค่ะ
เขาใส่แค่อาภรณ์แก้วเป็นเครื่องประดับอะไรเงี้ยเนี่ยแก้วมรกตอันเนี้ยเขียวๆแบบเนี้ย
อ่า
มรกตแค่นี้แต่ว่ามานี่ไงก็ต้องห่มหน่อยเป็นหญิงไทยใจงามเราจะไม่ห่มก็ไม่ได้ถูกไหม
พอเราเข้าวัดไงบางทีอ่ะ
ใช่ ก็ต้องเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้าไงแต่จะได้ถ่ายอยู่ที่ห้องก็ไม่ได้เนาะ
เอออ่ะตอนนี้เรามาดูของขายซึ่งตอนนี้บอกว่า คนน้อยมากเนาะเพราะช่วงโควิด
ใช่จริงๆตอนเนี้ยวัดอรุณคนน้อยมากทุกคน ถ้าใครจะเลือกมาเที่ยวเนี่ยช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ดี น่าเลือกมาเที่ยวมากเพราะว่าคนไม่เยอะไม่แออัดนะคะแล้วก็อากาศยังไม่ร้อนมากถ้าเทียบกับช่วงเมษายนทุกปีเนี่ยช่วงเนี้ยเหมือนจะยังไม่ร้อนมากสามารถมาเที่ยวได้นะคะ
ยังไม่ร้อนมากเท่ากับ
คนไม่เยอะเลยอืมเข้าก็เข้าง่ายมากแค่มาสแกนอุณหภูมิปุ๊บเข้าได้เลยไม่ต้องตรวจอะไรมากมายก็คือเข้าได้ปกติเราไม่ใช่ชาวต่างชาติเราไม่ต้องเสียค่าเข้านะคะ
อ่า
ใครจะมาทางเรือก็ขึ้นเรือที่บริเวณท่าอะไรอะ ท่าเตียนตรงฝั่งนู้นนะคะแล้วก็ข้ามมาเอ๊ยฝั่งเนี้ยท่าเตียนเปล่า ท่าไหนสักที่นี่แหละ
ก็หา Google
ใช่ <chuckles> ขึ้นขึ้นเรือฝั่งนู้นแล้วก็
เนาะ เพราะเราไม่ได้ศึกษายอมรับ
มาลงมาเออมาขึ้นเรือขึ้นฟากฝั่งนี้หรือถ้ามารถถ้าอยู่ฝั่งธนก็มารถ ลงได้เหมือนกันง่ายๆเลยเดินเข้าปุ๊บถึงเลย โดดเด่นเป็นสง่ามากนะคะ
อ่า ก็เดี๋ยวเราไปกันวัดอรุณเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเพื่อไปถ่ายรูปหามุมแต่แต่เดี๋ยว เดี๋ยวจะเก็บมาเป็นฟุต เอามาฝากทุกคนนะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะก็โอเคนะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ทำการถ่ายรูปแล้วก็เก็บวิดีโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการถ่ายแบบนางกิรินีเทวีวันนี้นะคะ ก็เป็นไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Samach Puang ด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบาย เออ บายบาย <laughs> สุดยอดมากค่ะทุกคนค่ะ นี่คือบรรยากาศการ fitting ชุดนี่ พูดเลย พูดทุกปี ดูด้วยหัวจรดเท้า แบบแบบสับลงทุนอีกแล้ว ลงทุนอีกแล้ว บอกมูลค่าได้ไหมไม่บอกดีกว่า แต่ว่าก็ลงทุนไปจุกๆอยู่เหมือนกัน
แอบบอกหน่อย
แอบบอกหน่อย อันนี้ก็ อ่ะสองสามอันนี้สองสามอันนี้อ่ะหนึ่งหกกรุบกรูปนี่ อันนี้อีกหนึ่ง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 เน้นเน้น